ทำเอาแฟนๆฮือฮากันยกใหญ่ เมื่อเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดได้โพสต์ภาพของนางเอกสาวเบลล่าราณีในขณะที่ไปทำบุญจังหวัดระยอง งานนี้มีคนทักถามเจ๊มอยว่า มอยมอยเห็นโมเมนต์แม่นายกับหนุ่มผู้น่าสงสัยที่ระยองเปล่า ด้านเจ๊มอยก็ตอบกลับไปว่า ฮ่าฮ่าฮ่านักธุรกิจอะเหรอ และนอกจากนี้เจ๊มอยยังช่วยคอนเฟิร์มอีกว่า นักธุรกิจคนนี้โปรไฟล์ดีมากหน้าตี๋ และทายาทเครือระดับประเทศหมื่นล้านไปเลย งานนี้ชาวเน็ตต่างคอมเมนต์ว่า ถ้าเป็นนักธุรกิจคนนี้จริงๆ ที่ครอบครัวรวยอันดับหนึ่งของประเทศ เชียร์เชียร์เชียร์ เหมาะสมกับแม่นายมาก และชาวเน็ตยังชี้เป้าอีกว่าหนุ่มคนนี้ก็คือ ชวินเจียรวนนท์ นักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงทายาทเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี เป็นลูกชายของขจรเจียรวนนท์ กรรมการบริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดจบการศึกษาจาก Kenan Flagler Business School จาก University of North Carolina at Chapel Hill ในสาขาเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ หลังจากสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโททางด้านธุรกิจ เขาก็เริ่มสนใจทางด้านการลงทุนเมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปี และในปี สองพันสิบสี่ ได้ก่อตั้ง ทู ดับเบิลยู Group จากนั้นในปี สองพันสิบแปด ได้ก่อตั้งบริษัท Night Basil เกี่ยวกับธุรกิจบริหารการจัดการทุน Private Equity ที่เน้นการลงทุนในบริษัทอยู่นอกตลาดหลักทรัพย์ ทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย แต่ความจริงแล้วจะใช่หนุ่มคนรู้ใจคนใหม่ของเบลล่าราณีหรือไม่ เราฟังจากปากของเธอดีกว่าค่ะ